มิสแกรนด์ลำปาง ชุด สลุงหลวงฮลาง เมืองเขลางนคร สลุงเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวล้านนา หมายถึงภาชนะที่ใส่น้ำขนาดใหญ่ ทำด้วยโลหะเงิน มีลักษณะเช่นเดียวกับขันน้ำ หลวงแปลว่าใหญ่ ด้านบนขอบสลุงหลวงได้จารึกภาษาล้านนา มีความว่า สลุงแก่นนี้เจ้าเมืองลำปาง แต่งต่างไว้ในน้ำอบ น้ำหอม ขมิ้น ส้มป่อย สาสง องค์พระเจ้าแก้วมรกตดอนเต้า เวียงละกร ในวันปีใหม่เมือง เพื่อค้ำจุนพระศาสนา ฮอตเติงห้าปันวรรษา ประเพณีสลุงหลวงยังเป็นประเพณีสำคัญของชาวลำปาง ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อ NB Phoenix จังหวัดนครปฐม มิสแกรนด์ลำพูน ชุด จุ่มสรีหริภุญชัย ลำพูนเป็นจังหวัดที่มีความเก่าแก่ถึง 1,300 กว่าปี ซึ่งถือเป็นจังหวัดที่มีวัฒนธรรมที่เด่นชัด และอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์นั่นก็คือ ประเพณียี่เป็งที่ชาวบ้านได้แป๋งโกมลอยและโกมไฟ ไว้ลอยหรือประดับตามบ้านเรือน หรือตามวัดวาต่างๆในภาคเหนือ ตัวชุดตกแต่งด้วยสีทองและเพชรให้ความระยิบระยับ ส่วนหัวได้มีดวงไฟที่สื่อถึงแสงสว่างเรืองรองของล้านนาไทย ดังคำกล่าวที่ว่า นอนลำพูนหนึ่งคืน อายุยืนหมื่นปี ออกแบบและตัดเย็บโดย บอสสรัน ละอ่อนลี มิสแกรนด์เลย ชุด Amazing Thailand ปฏิมาเทียนชัยแห่งศรัทธา ประเพณีแห่เทียนพรรษาสืบเนื่องจากสมัยโบราณ พระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านจึงหล่อเทียนต้นใหญ่ขึ้นถวาย โดยมักจัดขบวนแห่เทียนกันอย่างยิ่งใหญ่และสนุกสนาน จนกลายเป็นประเพณีชาวเลยและชาวไทยทั้งประเทศ ชุดประจำชาติจังหวัดเลย จึงจำลองรถแห่เทียนพรรษาที่แกะสลักเทียนเต็มไปด้วยความวิจิตรสวยงามตระการตาขึ้นสู่สายตาคนไทยทั้งประเทศ ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกูล มิสแกรนด์ศรีสะเกษชุด ศรีสะเกษเกษา ตำนานพระนางศรีสะผมที่กล่าวขานกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ว่าเป็นสตรีที่มีรูปงาม ผมมีกลิ่นหอม ยาว และสวยงาม เพื่อแสดงให้เห็นถึงความงามของพระนางให้สมกับที่ผู้คนกล่าวขาน จึงได้ถ่ายทอดเรื่องราวลงบนตัวชุด ผ่านลวดลายในปราสาทและผสมผสานลวดลายในสถาปัตยกรรมไทยได้อย่างลงตัว ออกแบบและตัดเย็บโดย เดียวออแกไนซ์ บายสำริดตั้นป่า มิสแกรนด์สกลนคร ชุด ปราสาทผึ้งนารีศรีสกลนคร ประเพณีแห่ปราสาทผึ้งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเทศกาลออกพรรษาที่จังหวัดสกลนคร จนกลายเป็นประเพณีประจำจังหวัด ชุดและเครื่องประดับที่นางงามสวมใส่ เปรียบดั่งการแกะสลักประดิษฐ์ปราสาทผึ้งจำลอง เพื่อให้เห็นถึงประเพณีอันสวยงามและยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดสกลนคร ออกแบบและตัดเย็บโดยอองเสื้อพลางกูล มิสแกรนด์สงขลา ชุด Golden Mermaid of สงขลา แรงบันดาลใจจากหาดทรายแก้ว และประติมากรรมเงือกทอง ที่เป็นสัญลักษณ์ของแหลมสมิหลาจังหวัดสงขลา อายุกว่า 50 ปี ตำนานเล่าว่ามีชายหนุ่มชาวประมง เดินอยู่บริเวณชายหาด พบนางเงือกสาวกำลังใช้หวีทองคำหวีผมในคืนพระจันทร์เต็มดวงทำให้นางเงือกตกใจจึงรีบหนีลงทะเลไป โดยลืมหวีทองคำไว้ ชาวประมงเก็บหวีทองคำไว้ และเฝ้าคอยนางเงือกที่หาดนั้นเสมอมา จากตำนานนี้จึงได้มีการสร้างประติมากรรมนางเงือกทองในบริเวณพื้นที่ดังกล่าว จึงทำให้เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลา ออกแบบและตัดเย็บโดย ต่อเติมฝัน และร้านเริ่มคาเฟ่ มิสแกรนด์สตูล ชุด สุวรรณวารีศรีสโตย วังสายทอง น้ำตกหินปูนขนาดใหญ่ ที่มีความสวยงามดั่งต้องมน สายน้ำไหลลดหลั่นผ่านชั้นหินสีเหลืองทองอร่าม กระทบกับแสงอาทิตย์ ราวกับม่านแก้วที่ห่อหุ้มทองคำขนาดใหญ่ไว้ เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นอุทยานธรณีโลก ชุดสีขาวทองบอกเล่าถึงความงดงามของน้ำตก โดยได้หยิบยกเอาเรื่องราวความเชื่อเรื่องพระแม่คงคา ผู้ปกปักรักษาสายน้ำมาผสมผสานเพื่อให้ชุดมีความน่าสนใจ และสอดคล้องกับคำขวัญจังหวัดสตูล สตูล สงบ สะอาด ธรรมชาติบริสุทธิ์ ออกแบบโดยนายอับดุลเลาะห์ศรีบุญคง ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพลางกูล มิสแกรนด์สมุทรปราการ ชุด เอราวัณ Wonder of the World จากตำนานความเชื่อสู่งานประติมากรรมช้างเอราวัณสามเศียรที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถูกนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการรังสรรค์ชุด ตัวโครงชุดถูกนำเสนอผ่านรูปทรงของช้าง โดยเทคนิคการเชื่อมโลหะด้วยมือ ตามสัดส่วนที่เหมาะสม ตกแต่งด้วยผ้าลายไทยโบราณสีทองแดง เสมือนโลหะที่ใช้ในการขึ้นรูปองค์ช้างเอราวัณ เครื่องประดับที่อ่อนช้อย แต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่งของช้าง ถูกนำมาผสมผสานกันอย่างลงตัว ช้างเอราวัณ ราชาแห่งช้างทั้งปวง พลังแห่งความศรัทธาที่มีต่อคนไทยมาช้านาน ออกแบบและตัดเย็บโดย อาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์ มิสแกรนด์สมุทรสงคราม ชุด มนตรามวยสยาม กีฬามวยไทยเป็นหนึ่งในการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม อันเป็นศิลปะการต่อสู้ดั้งเดิมที่มีเอกลักษณ์อันโดดเด่น โดยปัจจุบันมวยไทยได้รับการนิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก จังหวัดสมุทรสงครามจึงได้จัดงานมหกรรมมวยไทยนานาชาติที่ค่ายบางกุ้ง อำเภอบางคนที โครงการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยที่แสดงการต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทย ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยจิตเมตตา ด้วยคุณค่าของการสักยันต์ให้เกิดแรงบันดาลใจฮึกเหิมในยามผจญภัย ออกแบบและตัดเย็บโดย ร้านใหม่แฟนตาซี สุขุมวิท 77 มิสแกรนด์สมุทรสาคร ชุดศรัทธาสมุทร องค์นาคานาคินีผู้ยิ่งใหญ่ ผู้มอบสายน้ำ ความร่มเย็นอุดมสมบูรณ์เป็นสุข ผู้พิทักษ์ปกปักรักษาโลกมนุษย์ ชาวไทยเชื่อและนับถือพญานาค เห็นปรากฏได้ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ รูปปั้นสลัก งานสถาปัตยกรรม วัดวาอาราม ภาพจิตรกรรม แหล่งท่องเที่ยว หรือสถานที่สำคัญในจังหวัดสมุทรสาคร ผูกโยงร้อยเรื่องราวต่างๆ รวมถึงการแสดงที่เชื่อมโยงความเชื่อพญานาค ระหว่างพุทธศาสนา ประเพณี และวัฒนธรรม ออกแบบโดยคุณทิวากรแก้ววงศา ตัดเย็บโดยทัชใจ มิสแกรนด์สระแก้ว ชุด ติตาริอัปสรา ผู้ออกแบบหยิบยกเอาความสวยงามของผีเสื้อปางสีดา บนเสน่ห์ของผืนป่าตะวันออกแห่งจังหวัดสระแก้ว มาจินตนาการร่วมกับความงดงามอันอ่อนช้อยของนางอัปสราที่ร่ายรำอยู่ในปราสาทสดกก๊อกธม ร่องรอยแห่งวัฒนธรรมอันยิ่งใหญ่ในอดีต เพื่อสอดประสานสะท้อนภาพให้เห็นถึงความรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม และความสวยงามทางธรรมชาติของจังหวัดสระแก้วไว้ได้อย่างลงตัว ออกแบบโดยอนุวัฒน์จิตจินดา และเกียรติศักดิ์กองสำรี ตัดเย็บโดยห้องเสื้อ Star Insight มิสแกรนด์สระบุรี ชุดสสุระดาราม แรงบันดาลใจจากวัดวังเตาราง อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ตัวชุดมีความสวยงามและความโดดเด่นของสีขาวล้วน ที่ปกคลุมสถาปัตยกรรมภายนอก ด้วยศิลปะปูนปั้นลายไทยที่มีความละเอียด พระวิหารสีขาวที่มีฐานเป็นทรงเรือไทยโบราณ ด้านหัวเรือแกะสลักเป็นรูปทรงสุพรรณหงส์มีความละเอียดอ่อนช้อย ส่วนตัวเรือรองรับพระวิหารไว้ทั้งหลังเชื่อมต่อกันเป็นหนึ่งเดียว สีขาวที่สื่อถึงความบริสุทธิ์สงบสุข และได้นำลวดลายไทยมาปรับประยุกต์ใช้ให้ทันสมัยไว้ด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นสถานที่อันซีนของจังหวัดสระบุรี ออกแบบและตัดเย็บโดย นายกันประพัฒน์กุลศิลา ห้องเสื้อเอ็ดดีไซน์ มิสแกรนด์สิงห์บุรี ชุด ขี่ม้าก้านกล้วย